เกาหลีเราผ่านกันไปแล้ว วันนี้เรามาลองของไทยกันบ้างครับทุกคน บะหมี่มาเฟีย Made in Thailand ครับทุกคน เออเป็นรสห่อเนนะครับ แต่ว่าตอนกลิ่นมันเหมือนถุงขยะ กลิ่นเหมือนถุงขยะนะจริง อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง นะ แกะออกมากินเหมือนถุงขยะนะ แต่รสชาติก็มาลองดูกัน หมดอายุบอกวะ อืม ยังยังนะ ยัง โอ้โอเค ยังยังยัง อืม รสชาติก็ ออก พริกแกงนะพริกแกงนะ อืม ออกพริกแกงนะ เหมือนผัดพริกแกงอ่ะ อืม อืมคล้ายๆผัดพริกแกง ก็อร่อยอยู่นะ อร่อยแบบแบบไทยๆนะ อืม ก็เผ็ดกำลังดีนะ ไม่ไม่ได้เผ็ดจี๊ดจ๊าดเหมือนของ ซัมยองนะครับเพื่อน เดี๋ยวรวมก็ ถือว่าดีครับ ก็อร่อยแบบไทยๆนะครับ ส่วนซัมยองก็แบบ เกาหลี ก็เผ็ดคนละแบบนะเพื่อน อันนี้ก็คล้ายๆพริกแกงอ่ะ แบบไทยๆนะครับผม อร่อยครับ